สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แนวทางฮานอย3นอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะแอดมินให้เด่นไป2กับ6นะคะแนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ17นะคะพี่น้องหลุดนะคะไม่ได้นะคะ17แอดมินก็เจาะไปที่73นะคะ ส่วน35นะคะก็หลุดไปนะคะ นอยปกติ88ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาอีกพี่น้องดูสิ หลุดไปนะคะ ส่วน75ก็หลุดนะคะ นอย VIP 32นะคะ ถ้าแอดมินเจาะ23ก็ยังมาตัวกลับนะคะหลุดนะคะพี่น้อง ส่วน74นะคะ มานะคะมาตัวชอบตัวเน้นด้วยนะคะ7447ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่22 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทาง ฮานอย3นอยมัดรวม วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่3กับ8นะคะ ก็จะมี33 35 37นะคะ ส่วนเด่น8ก็จะมี81 80 85ชุดกันนะคะก็จะมี20 24 40นะคะ ชุดกัน ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี 33 80 24 แล้วก็ 20 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า